พิธีวังแลงนี่พิธีหยังคือฮ้องกากกิกกากกิกอาจารย์
ผี
ฮะ
ผี
ผีมาแต่ไสอีก
เขาเจ้าถือกัน
ครับ
เขาเจ้าถือกันนั่นนะ ถือหยังก็เขามันเอิ้นก็พวกถืกไส้นะ พวกไพ่นะ
โอ้ ใส่ไพ่
ใส่ไพ่เขา
ไพ่ ใส่ไพ่ อธิบายเนี่ยอาจารย์
ก็อธิบายคล้ายๆ เขาใส่ของหั้นนะ ใส่ของแบบว่า คันคนจั่งซี้ คันเขาซังเขาหยังเขาก็ใส่นะ ใส่พวกไพ่จั่งซี้นะ เขาเอิ้น
บ่
แม่น
เนี่ย
มันจะกินเฮาตอนมันสิเป็นตุ่มเป็นหนองเป็นหยังพวกนี้
บ่
ไพ่เนี่ย
ไพ่น่ะ
เว้ย
มีหนองบ่เนาะ เดี๋ยวมึงก็น่าสน
คันมันกินเนี่ย
เป็นตุ่มอยู่ที่คัน แม่น ยามแลงมาคัน มันไพ่ถืกผมแล้วบ่ไพ่
คันมันออกมานี่เนาะ เว้าถึงนี่ สมมุติว่าเนี่ย คันผู้ใดถืกใส่ปุ๊บเนี่ย คันถืกพวกไพ่เนี่ย ไพ่มันสิเป็นตุ่มขึ้นมาเป็นหนอง ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาเป็นคัน
บ่ บ่แม่นน้ำยางเลี้ยงบ่ดีบ่เนาะ
บ่ บ่ บ่ต่างหากนี่
อาจารย์
บ่แม่น
มันคนไอ้น้ำยางเลี้ยงบ่ดีบ่ อักเสบตัวหั่น เป็นหนองตัว
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
ครับ
ตัวนี้ไพ่อีหลี ไพ่แน่พวกนี้ เขาสิใส่แบบเอาผีใส่ผีนะ
ใส่ผีมา
แม่น ใส่ผีมา
แล้วรู้ได้จังไดว่าเพิ่นไอ้เป็นไพ่มานั่นเพิ่น
โอ้
แต่ผมเบิ่งอยู่นี่ ผมเบิ่งอยู่บางแลงไอ้ที่ไอ้อาบน้ำมนต์เห็นฮ้องกรีดกราดกรีดกราด ห้วยว่ามันเบิ่งคอนเสิร์ตก็บ่ปาน
โอ้ย มันก็จังซี่ล่ะเนาะ เพราะว่ามันอยากออกเด้ ลางเทื่อลางโตมันออกยาก ลี้พร้อมเด้
บ่
ลี้เด้
มันไปลี้อยู่ไสล่ะ
โอ้ ลี้ ลี้เนาะ ลี้นำง่ามขานำหยังไปจังซี่แหละ
โอ้ ลี้น่ะ
เว้อ มันลี้ มันซ่อนเป็นนี่ผีน่ะ
ผีก็ได้อยู่ในตัวเฮาเนี่ย
โอ้ย มันลี้หลบซ้ายหลบขวาแล้วเนาะ
ไม่สร้างว่าเต๋อ
โอ้ย
ว่ามันเล่นซ่อนหาตัวนี้
โอ้ย ปานนั้นพุ้นแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะ มันหลายแนว แล้วบัดนี้เปลี่ยนจังไดบัดนี้ มันออกไปบัดนี้อาจารย์
ออกแล้ว แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ เบิ่งแล้วก็ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่
แม่น ขนาดเฮา
เพิ่นนอนวัดบ่
ก็นอนวัด เพิ่นมานี่รู้สึกว่าจะเป็นมื้อที่สี่แล้วนี่เนาะ ที่สามเนี่ยเนาะ มื้อที่สามแล้วเพิ่นมาเนี่ย
โอ้
มาแต่หนองบัวลำภู
อาบซุมื้อ
อาบซุมื้อ
เช้าแลงบ่อาจารย์
เออ ก็เช้าอย่างเดียว ลางเทื่อก็เช้า ผมก็เริ่มอาบให้เพิ่นนี่ล่ะ อีตนเพิ่น
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นปวดแฮง มีแนวมาทิ่มเพิ่น ทิ่มเพิ่น
โอ้ เป็นปวดนำตนนำโตสาเหตุน่ะ
ปวดทิ่มบอกนำฝ่าตีนหลังตีนเฮาเนี่ย มันคือยังอัน
เบิ่งเด็ดดาดเด็ดดาด
โอ้ เด็ดดาดเด็ดดาด คือยังเข็มแทงกันนี่แหละ
โอ้ย คันเป็นลักษณะนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าถืก
โอ้ ถืกใส่เลยเหรอครับ
ถืกใส่เลยเหรอ
ถืกใส่แล้ว คันใส่จังซี่มันพอแก้ได้เด้ คันใส่ยาสั่งนี่ โอ้ ตกไก่
โอ้ มีใส่แบบยาสั่งอีก
แม่น ยาสั่งก็มีใส่กัน
โอ้ แบบนี้แบบบ่สั่ง แบบ
อันนี้แบบนี้แบบบ่สั่ง
สิแม่นลืมตาซิ่งนี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งซุ่ม
โอ้ย ย่านแม่นอยู่
ครับ เอากะให้เพิ่นหายเมื่อใดเพิ่นสิได้กลับบัดนี้ครับอาจารย์
ว่าซ่อมเบิ่งอีมื้ออื่นนี่มื้อแลงนี่มันเป็นวันโกนเนาะ ว่ามันสิขึ้นบ่
โอ้
สาเหตุก็เลยให้มันอยู่มื้ออื่นให้มันเบิ่งก่อน
ครับ
ว่าเพิ่นสิขึ้นสิหยังบ่จั่งซี้นะปัญหาก็เลยเราอยากซ่อมเบิ่งอาการ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็โล่งแล้วล่ะเริ่มโล่งมันเริ่ม แต่ขวดไข้ให้นี่ ก็3มื้อแล้วเนาะ3คาบแล้วเนาะขวดไข้ให้
สามคาบแล้ว
แม่น
มื้อหนึ่งเฮ็ดเที่ยหนึ่งบ่อาจารย์
มื้อหนึ่งเทื่อหนึ่ง มื้อหนึ่งมื้อวานนี่ออกเป็นมดเด้อเป็นมดไต่งุบงับงุบงับเลย
อยู่ในไข่น่ะ
แม่น
พอออกมามีแต่มด
มีแต่มด
บ่ตอนเอาแนวมาเทาะบ่ได้สังเกตในหันบ่มีมดอยู่ในหันบ่อาจารย์
ล้างแล้วบ่มีบ่มี
ล้างแล้วบ่ วัน เผลอผู้เดียวมันลงมาไต่
เป็นคือจั่งมดนี่ล่ะบ่แม่นคือจั่งมดนี่ล่ะแต่ว่ามันดิ้นได้จั่งซี้นะ
โอ
ดิ้นดึดๆๆๆๆจั่งซี้นะ
้ บ่ โอ้มันมีอีหลีเนาะของศาสตร์จังซี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยของหมู่นี้พวกสัตว์นี่หนึ่งนี่พวกสัตว์บ้งก็มี บ้ง
บ้ง บ้งนี่เป็นลักษณะใดครับอาจารย์
โอ้มาใส่เรานี่โอ๊ยมันคันเลยล่ะบ้ง
คันอยู่หั่น
โอ้คันคันมันเข้าคนแล้วบ้งนี่บ่แม่นโตบ้งเลยเขาเฮ็ดบ้งเขาเอิ้นวิชาบ้ง
โอ้วิชาบ้ง
แม่น
คันเป็นพื้นคันสิบ่
เป็นผื่นคันเป็นหนองเป็นหยังซี้แล้วก็ถูกใส่คือกันตัวนี้ตาย้ได้คือกัน
โอ ตายคือกัน
ตายคือกัน
หมายถึงนอนบ่ตายคือคนตาย
คนตายเนาะ
ว้าย ว่าเป็นตาย้านแท้อาจารย์
มันอีหลีของมื้อนี้มันโอ้
มีหลายรูปแบบนะอาจารย์เนาะ
จ้ะมีหลายรูปแบบอยู่แต่ว่าก็นี่ล่ะก็ช่วยเพิ่นได้พอช่วยได้เราก็ช่วยไป
สาธุสาธุโอ
ญาติโยมเพิ่นมาเนาะเราก็บ่
้
เพิ่นก็จักสิไปไสเพิ่นก็แล่นไปหั้นไปนี่ไปหลายหม้องแล้วเพิ่นก็ว่าอยู่
ไปจนหาหม้องสิเซาหั่นล่ะหม้องใดว่าดีก็ไปเบิดนั่นล่ะ
แม่น แม่นเพิ่นที่แรกเพิ่นก็สิกลับอยู่เพิ่นบอกว่าสิกลับแล้วล่ะอาจารย์โอ้ยอย่าเพิ่งกลับก็คือยังเห็นอาจารย์อาจารย์ก็บ่ค่อยว่างเนาะให้อาจารย์ได้ว่างให้อาจารย์ได้อันนั้นเบิ่งซะก่อน
คนเฮา อืม อืม
อาจารย์ได้เข้ามาใกล้ๆเบิ่งซะก่อน
อืม
เบิ่งซะก่อนอย่าเพิ่งกลับดอก เดี๋ยวเขามาแล้ว ก็สิว่ากลับไปก็สิว่าบ่เซาไปหาผู้นั้นว่าคักๆแล้วก็บ่เซาก็อยากให้มันสุดอยู่กับมือเจ้าของซะก่อนนะ
ครับ ครับผม
บอกว่าผู้อาจารย์เฮ็ดบ่ได้แล้วเด้อไปโลดจั่งซี้ก็สิได้บอกซี้นะ
อื ม อ้าว หายเพิ่นหายเร็วๆเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิได้อยู่ดีมีแรงคนอยู่ดีมีแรงมันก็อารมณ์ดีแต่ที่คัน ว่าบ่เป็นตาอยู่ในตัวจั่งซี้โอ้ยมันหงุดหงิด
หงุดหงิดต่อคันถือของ
ครับผม
ถือของนี่มื้อนี้วันโกนเนี่ยเอาแล้วเด้เริ่มหงุดหงิดเริ่มออกร้อนงอนต่อไปแล้วเด้บัดนี้
ออกฮ้อนน้ำงอนต่อนี่บ่
มัน โอ้ยออกร้อนขึ้นมาไปจั่งซั้นเด้
ไม่ บ่
หนักหัวหนักหยังไปเลยบัดนี้เนี่ย
วันโกนนี่
แม่นวันโกน มื้อสิวันโกนหรือวันพระจั่งซี้
บ่แม่นเบาหวานเพิ่นขึ้นตัวอาจารย์บ่แม่นตัว
บ่เดะ
เขาเจ้าพูดลางคนว่าเบาหวานขึ้นก็เป็นมึนนำหัวมึนนำงอนออกฮ้อนนำงอนซี้ดิบ่แม่นเขาเจ้าเบาหวานขึ้นซี้บ่
ลักษณะจั่งซี้มันก็มีส่วนอยู่แต่ว่าถามว่า อันโรคประจำตัวนี่มันแม่นอยู่แล้วอันที่โรคบ่ประจำตัวนี่เราก็ต้องแยกออกต่างหากซี้นะประมาณนี้
ครับ อืม
นี่ล่ะ
ครับ เอามานี่กัน โอ้ยผมมาถ่าเอานี่นี่อาจารย์เนี่ย
หาเอานี่บ่
เขียนได้จักอันแล้ว
เขียนได้ตอนนี้ได้ สองอันแล้วอันที่สามกำลัง้เขียนนั่นอยู่
โอ บ่พ่อส่งคนบูชาหลายขนาดตะกรุดอริยทรัพย์กินบ่เบิดนี่ลางคนบ่เคยถือเลขก็ถือเลข
ตะกรุด อันยังสี่ฝากบอกเพิ่นนำนี่เด้อ
ครับ
ให้มันเอาไปแล้วก็ฝากบอกเพิ่นนำแน่บอกว่าเอาไปแล้วให้บูชาทุกวันพระ บูชาดอกไม้หอมเทียนขาวจั่งซี้ ดีนักเลย
ครับผมแต่ขันห้าจั่งซี้บ่อาจารย์
แต่งขันห้าจั่งซี้ล่ะ ใหม่ๆก็สิบูชาดอกมะลิแหน่คันโดนๆไปเราบ่มีก็ใช้พวงมาลัยก็ได้จั่งซี้นะพวงมาลัยนำมันขายนำสี่แยกจั่งซี้นะ
อืม อื ม ดอกมะลิใส่จักคู่อาจารย์
ดอกมะลิก็ใช้ห้าคู่ที่แรกกับเทียนขาว
ครับผม ครับ
นั่นล่ะ
บัดนี้ก็เว้าก็คือเว้าก็บ่แม่นว่าเพิ่นได้โชคได้ชัยทุกคนดอกแต่ว่าส่วนมากโทรมาบอกว่าบ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งอยู่
อืม
บ่ได้สมมุติว่าลางคนเอาไปขายของสิก็รู้สึกว่าขายของดีขึ้นมีแต่ผู้มาหุ่มมาตุ่มขาย
จ้า
มาซื้อของ
จ้า
ลางคนเพิ่นว่าบ่เคยถือเลขจักเที่ยมาถือเลขซ้อนกัน3งวดจังซั่นก็มีลางคนโทรมาว่า แม่เอาไปแล้วบ่เห็นถือเลขเลยเห็นมิดๆซื่อๆอยู่เจ้าเอาถือ เจ้าเอาไปเจ้าเฮ็ดถูกต้องบ่ว่าก็เลยถามเพิ่นว่า
ทีนี้เราเอาไว้สมมุติว่าเรามีกระเป๋าเงินเนาะ
ครับ
กระเป๋าเงินเราใส่ในกระเป๋าเงินเราไว้
ครับ
วันพระเสร็จปุ๊บนี่เราบูชาทั้งกระเป๋าเงินนี่ล่ะแต่งขันห้าเอากระเป๋าเงินนี่วางไว้จั่งซี้
อืม ครับ อืมครับผม
เด้แล้วก็ยกใส่หัวสาธุเด้อว่าซั่น
อืม
บอกเพิ่นคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
อืม
คุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเด้อว่าซั่น
อืมก้าวไปถึงป่านพุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นถึงว่าไปถึง16ชั้นฟ้า15แผ่นดิน 14ชั้นล่างพู้นล่ะ
อืม ครับ
บอกเพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ โอ้ยผู้ข้านี่อยากได้เงินได้ทองเข้ามาในใส่กระเป๋าให้มันเต็ม
ครับ
ให้มันบ่อึดอยู่กิน ตะกรุดกินบ่หมดเอ้ยตะกรุดอริยทรัพย์เอ้ยซอยลูกซอยหลานหาเงินหาทองเข้ามานี่เด้อให้ได้โชคได้ลาภให้มาสู่ทางจั่งซี้นะ
อื
ให้มันเว้าก็ได้เนาะ
มครับผม นี่จังว่าบ่พอเด้นี่ผมเมื่อนั้นก็มาเอาไป30 40อันก็เบิดอาจารย์
จ้ะ
ให้ว่า บ่พอส่งนะเดี๋ยวนี้จะมาเกี่ยวกับอาจารย์นี่ขนาดนี้ แต่ว่าอันนั้นยังบ่สำคัญปานใดอาจารย์ ตะกรุดนี่ยังบ่สำคัญเพราะอาจารย์ฝันว่าจังไดหลังจากปล่อยเลขไปแล้วจังนี้เดี๋ยวนี้
แม่นบ่ ให้บอกเลยว่ะ
โอ้ยบอกโลดเนาะมาถาเอาเลขคักๆเนาะอาจารย์
บอกจั่งใดให้เป็นตัวเลขบ่รึจั่งใด
เอ้าอาจารย์ปล่อยไปแล้วเลขเมื่อนั้นอาจารย์ปล่อย398
อ๋อ แม่น 3
แต่ว่ามีหอยหกลงมาล่างข้างล่างมันบ่
แม่นๆๆ
วันนี้หลังจากหันมา
ฝันดิ
ฝันบ่อาจารย์
ฝันเพิ่นมาบอกเลย
เอ้า ฝันว่างเลยอาจารย์
บอกเลยบ่
บอกโลดล่ะครับผม้
โอ คันฝันว่าจั่งซี้คันแม่น
บอกโลดอาจารย์บอกเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
แต่ว่าฝันว่าเพิ่นมาบอกว่า เลขมันสิออกจั่งซี้เด้อว่าซั่น 390นะ
แน่ คือบ่คือเก่าบัด
ก็บ่คือเก่านี่ล่ะมันไปเปลี่ยนเป็นเลข0เนี่ยนะ
โอ
อัน้นี้เพิ่นบอกนี่เว้าความฝันตาม
398
นี่
บัดนี้เพิ่นมาบอก390มาเปลี่ยนตัวท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
3 บ่ แม่น
ให้ว่าตัวท้ายนี่มีโอกาสเปลี่ยนไปได้3ตัวคือ0มี6มี8แล้วเดี๋ยวนี้3 อันแล้วตัวท้ายนะ
จ้ะ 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 นี่ล่ะ แต่ว่าเว้าถึงนี่ จั่งใดเราก็ยืนหลักเก่าเราคือเก่าหั้นล่ะเนาะเพราะว่า
ครับ
อั่น หม้องพู้นเพิ่นก็ช่วยเฮ็ดช่วยสร้างนำคือกันจั่งซี้นะเราไปเอามา
ครับผม
เราก็ยืนนำเพิ่นคือเก่าหั้นล่ะเนาะ
แล้วตกลงอาจารย์มักชุดใดชุดฝันนี่บ่ฮึ
ฮ้วย
มักชุดไปนั่งมา
คันแม่นเว้าซื่อซื่อก็มักสุดไปนั่งมาพู้นล่ะ
ครับผม
แม่น เพราะว่าถิ้มเพิ่นบ่ได้ เพิ่นก็ช่วยเราคือเก่าหั้นล่ะ
ครับผมโอ้สาธุสาธุ
จ้ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดว่าอารามบ่ว่าสิหม้องไปนั่งก็แล้วแต่เนาะให้ FC เพิ่นมีโอกาสได้โชคได้ชัยต่อไปต่อกันคือจังที่ผ่านมาฮอด13 14งวดคือเก่านี่ก็ใครเนาะ
จ้า สาธุ จั่งว่านี่แหล้วคันบ่ได้แนวนี้ก็จักสิมีเงินมีทองมาสร้างจั่งใดต่อไปเนาะ มันก็ใช้ทุนทรัพย์หลายอยู่เดะจั่งซี้นะ
โอ้ยก็เท่านั้นล่ะเนาะ บางที่เนี่ย ผู้เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างเพิ่นก็ได้โชคได้ชัยที่เพิ่นค่อยมาเฮ็ดมาสร้างซอยเนาะอาจารย์
จ้ะ
ก็มีส่วนน้อยผู้เพิ่นมีทุนทรัพย์น่ะ เพิ่นก็บ่ถือเลขนำเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือเก่าบุญน่ะ
แม่น เพิ่
แต่ว่า
นโทรมาอยู่เดะ
ครับผม
เพิ่นโทรมาบอกอยู่ว่าแม่บ่ได้ถูกเลขนำเด้อลูกเด้อว่าซั้น
ครับ
แม่บ่ได้ถูกเลขนำแต่ว่าแม่อยากเฮ็ดบุญนำอยู่ว่าซั้น
ครับ
เพิ่นก็โอนมาให้อยู่
นั่นเห็นบ่จังซั่นผู้เพิ่นมีเนาะผู้บ่มีก็อยากเฮ็ดพอแห้ง
จ้ะ จ้ะ
แต่ผ้าป่ากองละบาทนี่เฮาปิดไปอาจารย์
บ่ปิดเดะ เห็นเด้ต้นอยู่หั้นตั้งอยู่
โอ้ผู้ใด
อันนี้
โอ้โธ่โธ่โธ่ผ้าป่ากองละบาทงวกมาบัดนี้ส่งได้หลายแล้ว
โอ้เต็มง่า
สิบ่ได้ฮอด5,000แล้วบ่เป็นสิงวกมานี่
บ่ได้อยู่ว่า5,000เพราะว่าแบงก์สีเขียวหลายอยู่
ครับผมโอ้แบ่งเศร้าเต็มนาสิได้อยู่ดอก5-6,000นาสิได้สังกะสีเรา3แผ่นแล้วเอารู้สิ่ง
จ้ะ
สิใช้ทั้งเบิดนี่จักแผ่นอาจารย์เว้าแล้วเขาเจ้าฝากมาถามเด้ครับ บอกว่าแผ่นหนึ่งน่ะอยู่ประมาณเท่าใด FC ฝากมาถามแผ่นมุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมเฮานี่ล่ะ
แผ่นหนึ่ง อย่าว่าเป็นแผ่นดอก อั่นโยมพิบูล
นะ
ให้เขาขายเป็นตารางเมตร
เอาเขาบ่ได้ขายเป็นแผ่นเลย
แม่นเขาขายเป็นตารางเมตรเดะ
เว้ยตารางเมตร
เขาขายก็ขายเป็นแผ่นแล้วเราไปสั่งว่าสมมุติว่าเราสั่งว่าเอาความยาวเท่าไหร่จั่งซี้นะ
แน่ ครับ
เอาความยาวเท่าใดเนาะคันว่า ยาว6เมตรจั่งซี้
ครับ
เขาก็ไล่เป็น6ตารางเมตรเดะ
โอ
จั่งซี้นะความหมายคือ
้ครับผมครับครับ
มี7ตารางเมตรแต่ว่าเพิ่นขายนี่เพิ่นขายเป็นตารางเมตร
ครับผม
บัดนี้เราตามที่เราเฮ็ดนี่ว่ามันยาวเท่าใดก็ต้องวัดแล้วก็ไปตัดจั่งซี้นะ
ตารางเมตรละประมาณเท่าไหร่อาจารย์ครับผม
ตารางเมตรหนึ่งนี่คันแม่นเว้าเนาะคันใช้แบบธรรมดาเนาะคันเราบ่มีเงินทุนทรัพย์หลายเราก็ใช้แบบธรรมดาบ่ต้องลงสีลงหยังก็ได้จั่งซี้นะก็ตารางเมตรหนึ่งก็บ่คิดว่าก็ประมาณบ่ฮอด100ดอกรึ99บาทหรือ100กว่าบาท 110 บาท
ตีร้อยซะบ่จังซี่บ่หรือตี120
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ของมันขึ้นนะ
ครับเหล็กขึ้นอีหลีเดี๋ยวนี้นะอาจารย์
เหล็กขึ้น แต่เหล็กนี่ถ้าสิเว้าเรื่องเหล็กสู่ฟังนะ
ครับ
ไปซื้อเหล็กมา ยอดมันได้390
390คือเอาเขาก็เลขฝันอาจารย์ต้น
ว่าเขาก็เลขฝันแล้ว
เขาก็เลขฝันที่เพิ่นมาบอกตัวนี้มันว่าครับ
แม่นแต่ว่าฝันก่อนจั่งไปเอาเหล็กเดะ
โอ้ฝันก่อนก็เอาเหล็กหลังจากที่ฝันเพิ่นมาบอกเลข390แล้วไปเอาเหล็กบานนี้ก็
เนี่ย แม่น
จำนวนปลายเงินเหล็กน่ะ390คือกัน
แม่น390
โอ้วันที่มาซะบ่เนาะ390 บัดนี้เนาะ
จั่งว่าอยู่ มันก็
คันว่า39นี่มันก็มาตรงกับเลขนางพร้อมนี่
แม่น39ก็เลขนั่ง
ครับผม
แต่ว่าศูนย์มาตัดเท่านั้นแหละศูนย์มาเพิ่มที่ว่าเพิ่นบอก
ครับผม โอ้เลขนางก็อย่าลืมตัดหน้าตัดหลังเด้อคันเป็นลักษณะนี้เนาะอาจารย์
จ้ะ แต่ว่าหลอดไฟเด้เด้นี่เห็นบ่
โอ้เห็นแจ้งจังป้างมานี่
1 1 2 3 4แต่ว่าข้างนี้ยังบ่ได้เด้เนี่ย
เนี่ยม้วนพ่อ
นี่เด้
โอ้ผมก็ได้ซีกเดียว
ครับยังบ่ได้ใส่อยู่
โอ้เอา
เหลืออยู่
ผู้อยาก
แจ้งอยู่เลยเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผมโอ้ผู้อยากอนุโมทนาบุญหลอดไฟ ในศาลานี่ก็ เรียนเชิญคือกันเนาะอาจารย์เนาะ
เรียนเชิญคือกันจ้า
ได้เครื่องนึงแล้วเหลืออีกเครื่องนึง
จ้า
มีเท่าไรก็ค่อยเฮ็ดไปนำเนาะอาจารย์
จ้า
ก็ค่อยได้เฮ็ดได้สร้างไปนี่ล่ะคือที่
แต่ว่า FC ทางพุ่นมันก็ฝากมาอยู่มาเฮ็ดไฟเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟก็ได้
ค่อยแล้วค่อยนั่นไป ครับ
FC ทางไหนเนาะทางเกาหลีบ่หรือทางญี่ปุ่นบ่หรือทางไหนไต้หวันบ่
ครับ ก็ โอ้ยผมก็ลืมแล้ว
ลืม
ครับผมก็ลืมแล้ว
นี่ล่ะเพิ่นฝากมาอยู่
ครับ
เพิ่นบอกมาเฮ็ดอยากเฮ็ดไฟซอยเด้อ
ครับ
แต่ว่าหลอดไฟเพิ่นก็เอามาให้หลายอยู่หั่นเด้ แต่ว่าอันหลอดยาวๆอะนะมันบ่แม่นหลอดอิหยังก็เขาเอิ้นหลอดปุ่มๆนะ
ครับผม ครับผม นี่ละเอาผู้ใดเฮ็ดไฟก็เนาะ
แสงสว่างเนาะ
ก็โอ้ยชีวิตก็สิพบแต่แสงสว่างตอนตัวเนาะอาจารย์
จ้า
ผู้ใดสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่าผู้ใดซอยสังกะสี
จ้า
หลังคาเหล็กเนี่ยมุ่งศาลาปฏิบัติธรรมชีวิตก็สิมีเกาะกำบังตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่ เว้าง่ายๆว่าเฮ็ดอันพวกสังกะสีนี่เนาะพวกโลซิ่งเนาะ เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟัง
ครับ
อันนี้เว้าสู่เรื่องผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าตายไปแล้วก็มีแนวมุง ฝนตกค่ำมาก็มีแนวมุงเจ้าของคันขึ้นเมืองสวรรค์ก็มีวิมานของเจ้าของมีแนวมุงอยู่
มีวิหารมีวิมานอยู่
มีอยู่มีแนวมุงเจ้าของอยู่คือเก่า กันฝนกันหยังกันทุกอย่างนั่นแหละเนาะ
ผู้เฮ็ดหลอดไฟก็พบพ้อแสงสว่างในชีวิตในชาตินี้ล่ะเนาะ
แสงสว่าง บ่มืด นำทางคือแสงสว่างอย่างเดียว
บ่พอทางตันวันต่อ
บ่พ้อทางตัน จั่งซี้ล่ะศาสนาพุทธเราก็ มีหยังก็ช่วยๆกันไปเนาะ
ครับผมเจ้าภาพเสาได้พ่อแล้วบ่ครับอาจารย์
ยังบ่พอเดะ
บ่
จ้ะ
คือได้ขึ้นโครงหลังคาแล้วซั่น
ว่าขึ้นแล้วพอบ่พอขึ้นซะก่อนเนาะ
ขึ้นซะก่อนเนาะ
ขึ้นเพราะว่าฝนมันสิมาเดะ
โอ้แม่นพายุเข้าแล้วเด้อาจารย์ครับ
จ้ะ
เนาะ จั่งใดก็ตกลงว่าตัวเลขนี่ก็คือมีเลขฝันเนาะอาจารย์เนาะเป็นเลขฝัน
จ้ะ
390 เลขฝันนี่ก็ได้ ส่วนเลขฝันนี่ก็มาตรงกันกับเลขที่ไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดโครงหลังคา ก็คือปลายมันก็คือ 390
จ้ะ
ส่วนเลขนั่งอาจารย์นี่ก็คือ 398
จ้ะ
398 โดยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือเลข 8 กับเลข 6 สลับกัน
จ้ะ
398 เลข 6
จ้ะ
เลข 8 เลข 6 ห้อยอยู่ใต้เลข 8
เบิ่งก่อน มื้ออื่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันสิอยู่บ่ คันอยู่ก็คืออยู่เลย อยู่ตัวใดก็บอกตัวนั้น
ครับผม มื้ออื่นเนาะอาจารย์เนาะ มื้ออื่น มื้ออื่นวันพระตัวนี้
มื้ออื่นวันพระ
ให้ว่า 27 นี่ผมเข้ามาสัมภาษณ์นี่ได้ความแน่ชัดแน่นอน
จ้ะ
แล้วก็
แต่ว่าอันแปดอรหันต์เอาอยู่บ่
แปดอรหันต์เอาอยู่ แต่ว่าก็เดี๋ยวหลังจากอาจารย์ไปนั่งมาอีกจักมื้อสองมื้อค่อยปล่อยแปดอรหันต์ก็ได้ครับ
จ้ะ
เพราะว่าเขาเจ้าสิสับสน แปดอรหันต์นี่เอาไปเบิ่งเปรียบเทียบกันก็ได้
ไปเบิ่งซื่อๆ
เนาะ
เด้อ
ก็บ่แม่นว่าสิเอาไปซื้อดึกเอาดึกเอา บ่แม่นนี่เนาะ
แม่น เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เข้าอยู่ มันก็เข้าอยู่คันเฮาเขียน แต่ว่ามันไปตรงกัน
ครับผม
06 ก็มี แต่ว่ามันไปตรงกัน
โอ้ ก็เลยตัดออก
ตัดออก
ว่ามันตรงกันแล้ว มันสิเป็นเลขซ้ำมันสิบ่อาจารย์
แม่น งวดก่อนก็ 07 ก็มีคือเก่า
ครับผม
ตัดออก มันสิซ้ำกัน แต่ว่าคันมันมาตรงกันก็สิซ้ำ ก็จะเอาเป็นเลขล่างตัวบัดเนี่ย
ครับผม
เนาะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม ครับ เดี๋ยวจังใดก็สิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ ว่าพี่น้องท่านใดก็สนใจอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำ บ่ว่าสิเป็นในส่วนหลังคาศาลาปฏิบัติธรรม หรือว่าบ่ว่าสิเป็นหลอดฟงหลอดไฟในศาลานี่ล่ะ ให้แสงสว่างกับชีวิตเจ้าของ เฮ็ดบุญแสงสว่างเขาเจ้าเอิ้น หรือว่าสิเฮ็ดบุญเป็นหลังคาเป็นเกราะกำบังให้ชีวิต ให้ชีวิตบ่พบพ้อสิ่งเลวๆ ร้ายๆ จังซี้ก็เป็นหลังคาก็ดี เป็นเสา เป็นเสาก็ดี เสาก็คือเสาค้ำชีวิตคือเก่านั่นล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ ตอนนี้ก็ขึ้นไปได้หลายแล้วเนาะ
ครับผม ถือว่าได้เร็วเติบอยู่ดอก
ก็เป็นนำบารมีญาติโยมนำมาละเนาะ ซอยกันเฮ็ด ซอยกันสร้าง ซอยลูกซอยหลานสร้างเนาะ
ครับ มีแต่ผู้ใจบุญสุนทานเนาะ ว่าแต่ลงคลิปไปว่าซั่นก็ โอ้ย ฟ้าวโทรมาอยากเฮ็ดอยากสร้างซอยกัน อยากแล้วอยากทั่ว จ้ะ เดี๋ยวตวนเด้ เดี๋ยวตวนอาจารย์วัดป่าเด้ เพิ่นว่า
จ้ะ อันน่ะ คันได้มุงแล้วก็โล่งแล้ว
ครับผม
มันนั่นก็ค่อยๆ เฮ็ดไปก็ได้ตัวเนาะ
ครับผม
เพราะว่าผู้ใดมาก็ได้นอน นอนไปนำ ผู้ใดมานอนก็สิได้บอกก่อบล็อกไปพร้อมตัว เฮ็ดไปพร้อมตัว
ผู้ใดมานอนต้องถือเกียงมานำเด้ครับผม
จ้ะ
ต้องถือเกียงมานำ ถือกระบะปูนมาพร้อม
แม่น คันผู้ใดเป็น
ช่าง
ช่างสิมารักษาก็มาหยังก็ คันได้มานี่ก็
มาเฮ็ดซอยกัน
มาเฮ็ดซอยกัน
ติดตั้ง บ่ได้จ้าง
ถือคุปูนมานำ ถือเกียงมานำจังซี้นะ
ครับผม
จ้ะ
เอา ซั่นตั๊วเนาะอาจารย์เนาะครับผม จ้ะ เอาชัดเจนแล้ว วันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ครับผม
จ้ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม
สาธุ ขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคนเนาะ ที่ได้ร่วมบุญนำอาจารย์เด้อ สาธุ ขออนุโมทนาบุญเนาะ สาธุ สาธุ
ครับ